มาเดินเข้าหาเป็นตั๊กแตนครับอัตพงศ์ตอนนี้ฮะยาเมลก็กระโดดเป็นอะไรครับต่อเตะซ้ายหนึ่งทีครับปูเตะน้ำมาท่านผู้ชมลัดออกมาครับนี่ฮะจังหวะลัดตีเข้าขวาดอกนี้จิ้มเขาหนึ่งทีโอ้โหแยกไหมครับกรรมการไม่แยกก่อนฮะโอ้ยมาวัดวงในครับโอ้โหยกที่2นะท่านผู้ชมดูครับอัตพงศ์เดินเข้าหาตอนนี้ฮะโอ้โหเอาละครับเดินเข้าหาท่านผู้ชมเดินเข้าหาสาดแข้งซ้ายหนึ่งทีโอ้โหจังหวะนี้ครับต่อยซ้ายโอ้โหบวกซ้ายท่านผู้ชมอุ้ยยาเมลล่วงไปกองอยู่ข้างล่างครับโอ้โหจังหวะนี้ครับไม่ได้ตั้งตัวโอ้ยโอ้โหฟ้าผ่าครับมาดอกนี้สวยจริงๆครับโอ้โหเตะเกี่ยล่างให้พวงล่างครับและการเปิดครับจังหวะตามด้วยหมัดซ้ายของอัตพงศ์ครับโอ้โหเข้าเต็มใบหน้าของยาเมลครับแกลุกขึ้นมาอีกครั้งครับโอ้โหจังหวะนี้ครับยังมึนอยู่ท่านผู้ชม มา เอาละครับตอนนี้ครับอัตพงศ์เดินเตะซ้ายโอ้โหวิ่งเข้าหาตอนนี้โอ้ยวิ่งเข้าหาต่อยซ้ายหนึ่งทีครับท่านผู้ชมกระซวกไหมกระซวกไหมครับโอ้จังหวะเตะซ้ายมานี่ฮะต่อยซ้ายหนึ่งทีโอ้ยจังหวะนี้ครับบีเข้าหามุมต่อยครับต่อยซ้ายต่อยซ้ายครับท่านผู้ชมโอ้จิ้มซ้ายครับจิ้มซ้ายโอ้ยังไงครับมากรรมการต้องนับก่อนหรือเปล่าครับโอ้จังหวะ1-2ไม่โดนไป3หมัดครับท่านผู้ชมดูครับ4หมัดโอ้โหทำประคุณเอ้ยโอ้กรรมการต้องขอนับก่อนครับโอ้ยยุติครับท่านผู้ชมโอ้โห โอ้โหยุติเลยครับโอ้โห ดูครับโอ้โหสุดยอดจริงๆฮะจบในเพียงยกที่2ฮะกระซวกตามกระซวกแค่หมัดชุดเดียวครับโอ้โหอยู่ครับกรรมการเห็นท่าไม่ดียุติการชกครับโอ้ยอัตพงษ์ฮะนี่ฮะโอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมฮะจบเร็วจริงๆฮะอุ้ย อุ้ยโดนไปนะครับท่านผู้ชมโดนไป4หมัดฮะตามกระซวกซ้ายไป4หมัดครับโอ้โหอยู่เลยฮะแม่กรรมการใจอ่อนครับเห็นท่าไม่ดีครับยุติไว้เลยครับมา นี่ครับยาเมลไม่ตอบไม่โต้อยู่แล้วครับแกปิดอย่างเดียวครับปิดก็โดน นี่ฮะ เห็นคู่ต่อสู้ไม่สวนกลับนะฮะอุ้ยจบเกมในยกที่2ครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะคนเชียร์ชอบใจครับโอ้โหดูฮะไม่เคยเห็นทรงมวยแบบนี้ครับมวยไทยฮะดูครับโอ้โหนิ่งสยบทุกอย่างครับดูภาพช้าท่านผู้ชม นี่ฮะตามมากระซวกนะฮะจังหวะนี้ฮะท่านผู้ชม อุ้ย นี่ครับไปเข้ามาครับอัตพงศ์ขวาได้ครับทำยังไงฮะอุ้ยนี่ครับ มาอุ้ยดอกนี้จะเตะไม่ถึงครับมาติดอยู่นะท่านผู้ชมครับมาจังหวะนี้ครับ คืบคานเข้ามาอัตพงศ์ดูภาพช้าเลยนะครับต่อยซ้ายไปยังอุ้ยหนึ่งทีท่านผู้ชมเริ่มมีอาการถอยอาชาครับตอนนี้ยาเมลวิ่งเข้าหามุมครับอุ้ยดูครับยกปิดทุกอย่างครับทั้งเข่าทั้งหมัดปิดไว้ฮะกำอุ้ยอัตพงศ์ต่อยทะลุกาดไปเลยครับอุ้ยหมัดที่2ฮะดูครับโอ้โหความคมของแกต่อยหมัด3ย้ำไปหนึ่งทีหมัดที่4ก็มาครับดูท่านผู้ชมอุ้ยเอา5หมัดท่านผู้ชมอุ้ยสรุปโดนไป5หมัดครับโอ้โห อุ้ยเอา6หมัดครับโอ้ยดูครับโอ้ยผมดูผิดครับแม่6หมัดครับอุ้ยนับ7หมัดครับทุกท่านโอ้ยสุดยอดครับโอ้สมแล้วครับที่กรรมการยุติครับโอ้โห อุ้ยโอ้โหปิดฉากได้สวยงามครับดูครับมา